สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
รอยเท้าที่เห็นอยู่นี้อาจจะเป็นรอยเท้าที่พันที่หมื่นที่ก้าวเข้ามาในผืนดินปากยอแห่งนี้ และเมื่อเจ้าของรอยเท้าได้ก้าวกลับไปผืนดินและผู้คนชาวปากยอที่อาศัยอยู่บนผืนดินนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กว่า สองร้อย ปีมาแล้วตลอดแนวเทือกเขามือวอตูหรือถนนธงชัยที่ผู้คนเหล่านี้ดำรงชีวิตสืบทอดเผ่าพันธุ์อยู่ด้วยวิถีแห่งพงไพรด้วยแนวทางแห่งธรรมชาติในนามแห่งปากยอซึ่งมีความหมายว่าข้าคือคน สายลมแห่งขุนเขาในทิเบตพัดพาเมล็ดพันธุ์แห่งปากยอมาตกอยู่ณผืนดินแห่งนี้ สายน้ำแม่แจ่มมอบความชุ่มฉ่ำให้เมล็ดพันธุ์แห่งปากยอแตกหน่อและรากลงสู่ดินต้นไม้ใหญ่ในไพรป่าทอดร่มเงาให้หน่อน้อยๆเติบใหญ่และฝังรากลึกในพื้นดินไทย แต่เมื่อสายลมแห่งโลกาภิวัตน์และรอยเท้าแห่งการพัฒนาเดินทางเข้ามาถึงรากเหง้าแห่งเผ่าพันธุ์ปากยอที่เคยฝังลึกในผืนดินแห่งนี้กำลังจะตื้นเขินและถูกสั่นคลอนอย่างหนัก ความหมายแห่งปากยอและวิถีแห่งพงไพรกำลังถูกตั้งคำถามและท้าทายด้วยวิถีแห่งโลกาภิวัตน์ คุณค่าแห่งภูมิปัญญาของชาติพันธุ์กำลังถูกเปรียบเทียบกับคุณค่าแห่งวัตถุและความสะดวกสบายที่เข้ามาพร้อมกับการพัฒนา เมื่อวิถีแห่งป่ากำลังถูกเปลี่ยนเป็นวิถีแห่งเมืองคนหนุ่มสาวกำลังถูกเปลี่ยนเป็นคนเมืองขณะที่คนเฒ่าคนแก่ยังคงใช้วิถีเดิมความเหลื่อมล้ำของวิถีชีวิตจึงเกิดขึ้นในสังคมปากยอ สำหรับสุวิชาญพัฒนาไพรวันหนึ่งในปกยอรุ่นใหม่เขามีคำตอบสำหรับคำถามนี้ในตนเองอยู่แล้ว
เกี่ยวกับ เรื่องของหมู่บ้านแต่เราไม่สามารถปฏิบัติเป็น
และได้ส่งต่อคำถามนี้สู่ชุมชนบ้านใหม่พัฒนาของเขาเพื่อหาคำตอบในการแก้ปัญหาร่วมกัน
รูปธรรมได้นะต้องผ่าน เพื่อ มาใหม่
จะต้องจัดการศึกษาเพื่อฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นคือคำตอบที่สุวิชาญได้รับจากชุมชนในครั้งนั้นโดยมีสุวิชาญเป็นผู้ผลักดันให้ออกมาในรูปแบบของงานวิจัยท้องถิ่น
มาปฏิบัติแล้วนะ
不从么啥讲，你说买货呢嘛，跟后个起来呢。
ถ้าเราเปรียบกระจกเป็นเหมือนกับสิ่งสะท้อนให้เห็นตัวตนของคนเราในแง่มุมต่างๆนะคะ ตอนนี้ชาวปกยอในชุมชนแห่งนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะใช้เวทีชาวบ้านเป็นเหมือนกับกระจกส่องให้เห็นคุณค่าของตัวเอง และก็สะท้อนซึ่งกันและกัน เพื่อค้นหาคุณค่าเอกลักษณ์ ความภาคภูมิแห่งชาติพันธุ์ของตน ที่คะเวทีชาวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วมีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะ
จุดประสงค์เพื่อให้ ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการกำหนด ทิศทางของกิจกรรมครับว่าก่อนที่เราทำกิจกรรมสักอย่างนี้ต้องมีการวางแผนครับ
ค่ะ
เอาชาวบ้านเนี่ยระดมความคิดร่วมกันแล้วมาวางแผนร่วมกันว่า กระบวนการทำงานเราจะไปเป็นขั้นเป็นตอนเราจะไปยังไงและจะเริ่มอันไหนก่อน
อืม
แล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
ค่ะ
และจะเริ่มเมื่อไหร่จะเริ่มยังไงครับ
อืมอย่างยกตัวอย่างสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันที่เราทำทาอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นผลมาจากเวทีชาวบ้านหรือเปล่าคะ
ครับ ครับผมเป็นของเวทีชาวบ้านโครงการวิจัยก็เหมือนกันครับเป็นผลมาจากเวทีชาวบ้านก่อนที่เรา เราจะทำการวิจัยคือเรา คล้ายๆทำประชาพิจารณ์ไปในชุมชนก่อนว่ามันร่วมกันอย่างเงี้ยเป็นเวทีชาวบ้านว่า
อืม
เราจะทำอย่างไรดีจะทำอะไรดี
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยอะไรดี
อืม
คือให้ชุมชนทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดร่วมกันครับ แสดงความคิดเห็นร่วมกัน เรามีส่วนเพื่อที่ ชุมชนจะได้มีจิตสำนึกในการร่วมเป็นเจ้าของโครงการร่วมกัน
ในอดีตการถ่ายทอดวิถีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอาจเกิดในป่าบนผืนนาผืนไร่ในสายน้ำแต่เมื่อวิถีชีวิตเปลี่ยนไปวิธีในการถ่ายทอดก็เปลี่ยนแปลงตาม
The in the power.
ทุกเย็นวันพุธเสาร์และอาทิตย์นะคะเด็กๆก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่โบสถ์นี่เพื่อที่จะมาเรียนภาษาปากยอกันค่ะ
Ma no.
ชี้คะ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเขากำลังเรียนอะไรกันอยู่คะเนี่ย
อ๋อนี่เรียนภาษาปกาเกอะญอนะครับแต่
อืม
ช่วงที่เราเรียนอยู่นี่เป็นช่วงที่การผสมคำครับ
ผสมคำ
ครับผม
จากหมายความว่าพยัญชนะพยัญชนะให้เป็นคำอ๋อ
ครับผมครับผมครับผมอันนี้ ช่วงพยัญชนะกับสระอะไรนี่เราผ่านมานะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก้าวเข้าสู่การผสมคำ
อ๋อผสมคำแล้วคำก็เป็นคำง่ายๆอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม ครับอย่างที่เรียนตอนนี้เขากำลังเอาข้อพระคัมภีร์มาสอนครับที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิล
อ๋อ ทำไมถึงต้องเอาคัมภีร์มาสอนด้วยคะ
เพราะว่าหมู่บ้านเราเป็นคริสตศาสนานะครับ แล้วคิดว่าถ้าเอาบทเรียนที่เป็นธรรมะอย่างนี้เข้ามาแทรกให้เด็กๆตั้งแต่เป็นรุ่นเล็กจะทำให้เติบโตและมีเป้าหมายในชีวิตและมีเป็นคนที่มีคุณธรรมในชีวิต
การสอนภาษาปากกยอให้กับเด็กๆคือสิ่งแรกที่ชุมชนอยากให้ทำ เพราะการเข้าใจในภาษาเป็นรากฐานในการที่จะศึกษาและทำความเข้าใจในสิ่งอื่นๆต่อไป เด็กๆที่มาเรียนส่วนใหญ่จะเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี เมื่อผ่านการเรียนภาษาแล้วก็จะไปเรียนอย่างอื่นต่อไป
ตาสิตาเลปูดอกโคนาสิภาคเสชุญญาก็นิมาสิบกิปารเก
นอกจากการสอนภาษาแล้วอาจารย์ยังสอนให้เด็กๆร้องเพลงด้วย ซึ่งเนื้อหาของเพลงก็เป็นการสอนเด็กๆเกี่ยวกับชีวิต หรือเกี่ยวกับศาสนา อย่างเช่นเพลงคุณพ่อที่รักที่เด็กๆกำลังร้องอยู่นี่ก็เช่นเดียวกัน วันนี้แม้วิถีแห่งการถ่ายทอดจะเปลี่ยนแปลงไป แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ไม่สำคัญเท่ากับภูมิปัญญาที่คงอยู่ หลังจากที่เยาวชนได้เรียนภาษาปากกยอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเขาก็จะมาเรียนทาหรือว่าการขับลำนำกันโดยสมัครใจค่ะ การสอนทาก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาเพื่อฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น
ถ้าเป็นนี้ลูก
ถ้าเปรียบเสมือนบทเรียนชีวิตของชาวปากกยอ เรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆจะถูกรวบรวมอยู่ในทา ว่ากันว่าทานั้นมีมากพอๆกับใบไม้ในป่าทีเดียว การศึกษาทาในอดีตนั้นจะมีแต่ในงานรื่นเริงหรืองานบุญต่างๆ คนที่เข้ามาร่วมงานเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้ยินและเรียนรู้ การนำทาเข้าสู่ห้องเรียนเริ่มจากการรวบรวมองค์ความรู้จากการคุยกับผู้เฒ่า โดยผู้เฒ่าจะเล่าเป็นร้อยแก้ว แล้วจึงบันทึกเป็นบทเรียนออกมา โดยในครั้งนี้ใช้ผู้เฒ่าถึงเก้าคนทีเดียว
တော့ထဲနေကနေကတဲ့တော့ကနာကကမဆဆူလဲလားလာတဲ့နာကျနေကတိကလာပါစခု မဲကဖိုင်
ทาหมวดใหญ่หมวดหนึ่งคือทาหนุ่มสาวที่จะเกี่ยวกับเรื่องรักใคร่เป็นหลัก
တိက လာခါစ ခုမဲ တကမိုင်နာ ပမိုင်နာက တိကလာပဲ
มีบทเรียนที่ดีและไม่ดีเกี่ยวกับความรักอยู่ในนี้
ကဲ ထောဆောလာ ပြီပဲ။
ละ
ในอดีตนั้นหนุ่มๆปากกยอจะใช้ทาในการจีบสาว
อันชันแล้วแล้วมาทีเบีย
ถ้าฝ่ายชายไปที่บ้านฝ่ายหญิง เมื่อฝ่ายหญิงยกชาให้ แสดงว่าฝ่ายหญิงมีใจให้แล้ว
ล้านที่ลอยลอยวิกวีเด้อ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่ตอนนี้มีการนำทากลับมารื้อฟื้นขึ้นใหม่ การเผยแพร่ก็จากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่รุ่นผู้เฒ่าจนถึงหนุ่มสาวนะคะ ทาเองมีอยู่ สิบสอง หมวดย่อยค่ะ ซึ่งใน สิบสอง หมวดย่อยนี้ก็ยึดหลักตาม สอง หมวดใหญ่ ก็คือหมวดหนุ่มสาวแล้วก็หมวดคำสอน หมวดหนุ่มสาวก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเกี้ยวพาราสีความรักระหว่างหญิงสาวนะคะ หมวดคำสอนก็เรื่องของการดำรงชีวิต อย่างเช่นว่าจะดำรงชีวิตอย่างไรให้อยู่ได้ในปัจจุบันนี้ เมื่อสักครู่ที่น้องๆสาธิตนะคะ ก็คือทาหน่อเดอเจาะ ซึ่งเป็นทาหนุ่มสาวค่ะ หลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการยกน้ำชาให้กันด้วย
ทาเนี่ยเขาเนี่ยเนี่ยเมเวดาเลย แต่เลยภาษาปเนี่ยพาลทาเนี่ยเนี่ยเมดาพาลตาอุตาโช ขอทีละ โอจีโชคเนี่ยก็บอกด้วยลือเดือทาละ ปาญาเนี่ยอะลือละละเท่าละ แต่ชมมูเนี่ยเนี่ยเมื่อเมลาลุดโดเนี่ยลุดโดกลาละลุดโดแล้วต่อ ตาโซเกโพโซเกลีตาฮิข้าเกลอ เป ปากญออา อาลือลาละปาญอสุนูละปาญอลือลาละ สัวตามูบุเซเนเซเลทาเนปสัวเซเนเตอที่ เมเวดาเลปเมเตมาพาทาเนปโพเนเตสิญาปุสิญาเววะคีที่เนี่ยไม่ได้มาพาทาเนปโพบลีเนเนเนเตาดาชเนตอเวดบาเซเลที่เนี่ยไม่ได้มาพาทาเน อาเตสิญาโมบลูปาบลูวะโมลัวปาลัวเตสิญาเววะสูลอกว่า
การขับขานทาเป็นทำนองนั้นเราเรียกว่าอึทา
สู ล
คนที่เก่งเรื่องทานั้นจะเรียกว่าโมโช คือผู้นำในการขับขานทาของหมู่บ้าน
อกว่าบ่บา จี บาเก แกสามโมอาเจ
ระยะเวลาในการทำการวิจัยและกิจกรรมร่วมกันของชาวบ้านนั้น ครอบคลุมไปนาน สอง ปี และเมื่อครบ สอง ปีแล้ว จะมีการรวบรวมสิ่งต่างๆที่ได้ไว้เป็นบทเรียน เป็นหลักสูตร เพื่อผลักดันสู่โรงเรียนของชุมชนต่อไป เป้าหมายที่สำคัญของนักวิจัยท้องถิ่นอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการพยายามที่จะผลักดันเผยแพร่งานวิจัยของตนเข้าชุมชนมากที่สุดนะคะ อย่างที่โรงเรียนบ้านจำหลวงแห่งนี้ก็กำลังจะมีการนำภาษาทานะคะ แล้วก็นิทานพื้นบ้านเข้ามาสู่ในหลักสูตรด้วยค่ะ อาจารย์สว่างคะ อาจารย์ทำไมถึงได้เข้ามามีส่วนร่วมกับงานวิจัยในครั้งนี้อะคะ
ก็ผมเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก
ค่ะ
เป็นการนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้าสู่องค์องค์ความรู้ในโรงเรียน สอง เป็นการนำเอา หลักสูตรท้องถิ่น ตามพรบปีการศึกษา แห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
แล้วก็เป็นโครงการแรกนะครับที่เข้า มามีส่วนร่วมกับ หมู่บ้านเสร็จแล้วก็เข้าไปถึงโรงเรียน
อืม
แล้วก็สุดท้ายนั้นก็คือ เป็นการพัฒนาภาษาภาษากะเหรี่ยงเรานะครับเพื่อจะไปบูรณาการหรือว่าจัดการเรียนการสอนร่วมกับโรงเรียน
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านอยากเห็นก็คือความยั่งยืนทางด้านวัฒนธรรม และพวกเขาก็มีความหวังว่าในอนาคตเด็กๆทุกคนที่มาโรงเรียนจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของปากยอ
ของประเทศอะไรเอ่ย ประเทศไทยเราเป็นคนไทยอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย
เราได้พูดคุยฟังความคิดเห็นจากนักวิจัยกันแล้วนะคะ ตอนนี้ลองมาฟังความเห็นจากตัวแทนของภาครัฐ กับงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นต่างๆกันบ้างค่ะ
ผมมองว่างานวิจัยแบบนี้จะเป็นงานวิจัยในเชิงการเข้าไปช่วยหนุนเสริมกระบวนการเรียนรู้ของชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้ช่วยในการปรับตัว ช่วยในการจัดการวิถีชีวิตของเขาได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
วิธีการล่ะคะ
วิธีการวิธีการโดยเฉพาะวิธีการของสกวนะที่เข้าไปก็คือ
ค่ะ
ความพยายามที่จะตั้งประเด็นหรือโจทย์การวิจัยจากตัวชาวบ้านออกมา ในอดีตเนี่ยนักวิจัยมักจะตั้งโจทย์หรือประเด็นจากคนข้างนอกเข้าไป
อืม
นะครับ เพราะนั้นเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยงานวิจัยอาจจะตอบคำถามอะไรกับสังคมได้เป็นบางอย่าง หรือตอบปัญหาให้กับชุมชนได้เป็นบางเรื่อง แต่ว่าอาจจะไม่ทั้งหมดนะเพราะนั้นวิธีการแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ชาวบ้านมองตัวเองได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากระบวนการเรียนรู้เนี่ยสุดท้ายแล้วคนทำวิจัยคือตัวชาวบ้านเอง
ค่ะ
นะครับคนทำวิจัยคือชื่อปกยอเอง คนวิเคราะห์คือเป็นปกยอเอง
อืม
และคนเขียนและคนสรุปประสบการณ์ก็เป็นปกยอเอง
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือกลุ่มคนที่ทำวิจัยตรงนั้นนั่นเอง
ค่ะ เตนากูหรือพิณปากยอ เป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของปากยอ ทำมาจากไม้สัก หน้าปัดทำมาจากหนังสัตว์ สายทำมาจากเถาวัลย์ นิยมเล่นในงานรื่นเริงต่างๆ และจีบสาวโดยใช้ทาในการร้อง แต่ในปัจจุบันชื่อของเตนากูและเครื่องดนตรีชนิดอื่น เช่น ขลุ่ยผิวไม้ไผ่ ปี่เขาควาย กลองยาวปากยอ เป็นชื่อที่เด็กๆรุ่นใหม่หลายคนไม่รู้จัก การรื้อฟื้นองค์ความรู้พื้นฐานเรื่องดนตรีของชนเผ่า จึงเป็นกิจกรรมในอนาคตของหมู่บ้าน ในขณะที่ชุมชนบ้านใหม่พัฒนามีความตื่นตัวในการฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการฟื้นฟูภาษาและทา ในอีกฟากหนึ่งที่หมู่บ้านหนองเต่า ชาวปากยอที่นี่กำลังช่วยกันรวบรวมภูมิปัญญาจากนิทานพื้นบ้านอยู่เช่นกัน
พอปูน ปลูกโครงคนเหนียวแล้วก็มาผูก ลองผูก
มีนผ้า ชอบมานั่นไม่จีเลยนะชู ก็กว่าก็ชอบ ว่าไม่พลบพระก็อ่อยา จะว่าไม่พลบพระในระหว่างไม่พลจะอ่อนหนาว
ตอนนี้จะอยู่ในวงนิทานพื้นบ้านนะคะ
ในตอนนี้คนได้
ที่ผู้เฒ่ากำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะ
รอบไม่เคยต่อตา ว่าก็ก็ชอบนี่
แต่ละคืนก็จะเล่าได้หลายเรื่องนะคะ แต่สังเกตว่าจะไม่เล่าเป็นเลขคู่ค่ะ จะไม่เล่าสองเรื่องหรือสี่เรื่อง จะต้องเล่าเป็นคี่เท่านั้น บางคืนอาจจะเป็นสามเรื่องห้าเรื่อง หรืออาจจะแค่เรื่องเดียว อยู่ที่ความยาวของแต่ละเรื่องนะคะ นิทานพื้นบ้านนี่ก็เหมือนกับว่าเป็นงานวิจัยชาวบ้านชิ้นหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
งานวิจัยนี่จริงๆแล้วทำอะไรบ้างคะที่แซะเข้ามามีส่วนร่วมทำเนี่ยค่ะ
คือที่ผ่านมาใช่ไหมเริ่มเริ่มแรกคือว่า
ค่ะ
เกี่ยวกับนิทานเนี่ย เราไปคุยกับเพื่อน เพื่อนเพื่อนสนิทนะครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เนี่ย เรา จะรื้อฟื้นมันได้ยังไง
อืม
โดยเฉพาะนิทานนะและเพื่อนแต่ละคนก็เห็นพ้องกันว่า เออนิทานนี่นะ เป็นเรื่องที่อยู่กับชุมชนมานานแล้วกำลังจะหายไปจริงๆสมควรที่จะต้อง
ค่ะ
กลับมานำมารื้อฟื้นใหม่
အဖိုစဘ
นอกจากกิจกรรมที่คนเฒ่าคนแก่มานั่งเล่านิทานให้เด็กๆฟังแล้ว
အဒီ ကဲ အဒီ ခိလေခေါ် ရဖို တဘေ ကချော တဲ့နော်
เด็กๆบางคนเองก็ยังฝึกเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังด้วย
လူ ဝေ ทุ ဖဲ ရာ မက်ခီ ทุဖဲရာခေါ်ဒီချီဒီခွေ ခွစလောတီရခွေ
นิทานพื้นบ้านนั้นมีอยู่หลายรูปแบบ
လတ ပလာခွေ လော်လီ
ถ้าแช่บตอน
เป็นนิทานที่สอนเด็กๆก็มี
น่าจมโหลเนี่ยโหล
นิทานที่เกี่ยวกับประเพณีเรื่องการทำมาหากิน
สักขู่ว่า กลุยนูดาตาถอสู่หรอ
เกี่ยวกับเรื่องข้าว เจ้าแม่โพสพ
ทอหูทอทอจี้ทอจีทอไปกาญา
หรือแม้แต่เรื่องผีก็มีให้ฟัง
ญาตะโขไปไปคลุญาโคกากรุบากว่าดูตะปะมาลอกลาซาดีมา
มาสอนอะไรมาก็เป็นชีวิตของชาวบ้านอย่างนั้นนะ เออมามาสอนให้เด็กกลัวก็ใช่ แม่บอกว่ามาถอน เด็กๆกลัวก็ใช่มาสอนให้เด็กๆเนี่ยต้องเชื่อฟังอย่างนี้ก็ใช่ มีหลายวิธีที่ว่ามาบอกที่มาที่ไปเลยที่เขาว่านะ แต่เด็กๆสมัยนี้ไม่รู้นะ มันจะเป็นเด็กการ์ตูนไปแล้วมันจะเป็นนิทานอีกแบบหนึ่งหรือ หรือของเราอ่ะเป็นนิทานอย่างนั้นถ้าว่าเขาเขียนเป็นการ์ตูนจริงๆเด็กก็อาจจะชอบอ่านก็ได้ มันคุยอยู่กับเราอ่ะไม่เอาใจเด็กอ่ะ
เรื่องราวและตัวละครในนิทานมักเชื่อมโยงกับผู้เล่าในแง่ใดแง่หนึ่งได้เสมอ ถ้าเปรียบเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชุมชนปากยอทั้งสองหมู่บ้านในวันนี้เป็นนิทาน ผู้คนต่างๆคือตัวละคร ผู้เล่าเรื่องก็คงจะเป็นขุนเขาที่ยืนตระหง่านอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน นามือวอตูแห่งนี้กระมัง ณ วันนี้เสียงเล่านิทานและเสียงขับขานทายังคงกึกก้องอยู่ในเทือกเขามือวอตูแห่งนี้ แต่วันพรุ่งนี้จะมีปกยอรุ่นใหม่สักกี่คนเข้าใจสิ่งที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเล่าและขับขาน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าจะมีเรี่ยวแรงขับขานทาได้อีกกี่บท จะเล่านิทานได้อีกกี่เรื่อง และเหนืออื่นใดจะเหลือเด็กๆนั่งฟังสิ่งที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าถ่ายทอดสักกี่คน
ทิเกดาปะเทียลอลี แพเกดาปแพลอลีลอลีโอเมสุนาเกเตสุดี เมกนาเก เต ว ดี วดีโออาสอคือเฮกิเล คี อาสอเก อาสอเกเฮ กิ เล คี
ภัยพิบัติทางทะเล แม้ว่าเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก แต่ผลของมันคือความสูญเสียอันใหญ่หลวง งานวิจัยการเพิ่มประสิทธิภาพการกู้ภัยทางทะเล คือหนทางในการลดความสูญเสีย ติดตามงานวิจัยเหล่านี้ได้ในรายการคลื่นอนาคตสัปดาห์หน้า หากมีข้อเสนอแนะหรือต้องการติชมรายการ ติดต่อมาได้ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ อีเมล address พี อาร์ แอท TRF ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือตามที่อยู่นี้